สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มา พบเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ Pia Pattaravade ก็จะพาเพื่อนๆมาชมความซนของ แมวน้อยของเรานะคะ ของหนูอยู่นี่ไม่อันนั้นมันไม่ใช่ อันของพี่เมโลค่ะของพี่เมโลค่ะ เด็กๆเด็กๆเด็กๆยุ่งวุ่นวายแล้วแต่ตอนนี้ หิวแล้วเหรอ อันนี้ก็คือแมวน้อย2ตัวของเรานะคะทุกคน ตอนนี้อายุก็ประมาณ3เดือนนะคะ ประมาณ3เดือนแล้ว ซนมาก แมวน้อยนี่เขาซนจริงๆนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ เป็นตัวผู้นะคะ ว่าจะตั้งชื่อให้ปลาเค็มอยู่ปลาเค็ม <laughs> น้องปลาเค็ม เพราะว่าตอนที่เราจับเขามาวันแรกกลิ่นเขาเหมือนปลาเค็มเลยทุกคน อุ้ยตาเป๋วๆน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะอ้าว หนูก็น่ารักค่ะหนูก็น่ารักนะคะน้อง โอ้ยแต่ละตัว นี่ตัวนี้ก็มาขึ้นตักนะคะน้องลูลูของเรานะคะตัวนี้ตัวแก่นตัวจอมแก่นเลย น้องๆก็กำลังอยู่ในวัยซนนะคะทุกคนซนมากน่าจะหิวไม่ได้ไม่ได้ค่ะหนูของหนูอันนี้ลูกของหนูอันนี้ ได้กลิ่นอาหารกัดแล้วกัดซองเลยอ่ะอย่านะอย่านะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วเก่งจริงๆ อ่ะกัดไป กัดไป ถุงนั้นเป็นของน้องเมโลนะคะสำหรับแมวตัวใหญ่ อันนี้ถุงนี้ของแมวเด็ก จูเนียร์ค่ะจูเนียร์ฟู้ด แล้วก็ยุ่งอะไรกับรองเท้าเนี่ยฮะ เอาแล้วเอาแล้ว ปีนแล้วปีนแล้ว นักสำรวจนะคะทุกคนนักสำรวจ แมววัยนี้จะเป็นแมวที่ ซนมากค่ะ หาอะไรเจอไหมหาหนูเจอไหม หาหนูเจอไหมมีหนูไหมบ้านนี้มีหนูไหมอ่ะ ดมดมเข้าไปดมเข้าไปในรองเท้าเลย อย่าเป็นลมก่อนล่ะ รองเท้าใครเนี่ยรองเท้าใครเอ่ย หาอะไรหาหนูเจอหนูเหรอเจอหนูหรือเปล่า เจอหนูไหมอย่าไปกัดรองเท้าพี่จูเลียวนะลูก อย่าไปกัดรองเท้าพี่จูเลียวขาดล่ะไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ น่ารักจังเลย อ้าวนิ่งแล้วเหรอลูกนิ่งแล้วเหรอ นิ่งแล้วเหรอคะ นานๆคุณเธอจะนิ่ง นานจุบกล้องอีกแล้วนาน สนใจกล้อง <laughs> สนใจกล้องแล้วลูกฮะ นี่ สวัสดีครับทุกคน แม่อยากจะตั้งชื่อให้ผมว่าปลาเค็มปลาเค็ม ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ นั่นนั่น ได้ยินเสียงเราไม่ได้เลยเด็กๆเนี่ย เดินกันขวักไขว่เลยค่ะ ปีนละปีนละ ปีนละ ปีนแล้ว อ่ะหยอกกันนี่ โตเร็วมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็3 เดือนแล้วค่ะ เอา ขึ้นตักมามิเฉยเลยเอา จะไปไหน ปีนแล้วค่ะปีนแล้วค่ะ ช่างสำรวจจริงๆเลยตัวเนี้ยนี่ นั่นปีนแล้วเรียบร้อยทุกคน จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้คืออะไรเอ่ย จะเอ๋สวัสดีค่ะ นั่นตัวนี้เห็นแล้วสนใจขึ้นด้วยขึ้นด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วยคนสิ เขาก็จะซนอย่างนี้นะคะทุกคน บางวันกลับมาบ้าน ห้องกระจัดกระจาย รื้อทุกอย่างร่วงทุกอย่างกระเด็นกระดอนไปทั่ว สองตัวนี้แหละ อ่ะอ่ะ นั่นนั่นทำอะไรลูก เข้าไปทำอะไรตรงนั้นเอ๋ ทางนี้ก็สนใจใหญ่เลย เอา <laughs> ทุกคนปีนขึ้นไปบนเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อย ลงมา My God อยู่ไหนเนี่ย <laughs> แม่ลิลี่เอ้ยลูลูเอา นี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปีนขึ้นไปข้างบนสุดแล้วค่ะ นั่นลงมาแล้วลูกลงมาแล้ว ลงมาครับเอ้ยลงมาค่ะ ความซน ความซนของเขา สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ อัปเดตลูกแมวน้อยของเรานะคะ ก็คือเขาก็ยังอยู่ในวัยซนอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ